ไข่ไข่
นี่นี่ก็ได้ครับ แจกครับแจก
อ๋อ
แจกเอาเลยครับไข่สดไข่สด
สดไข่สด คุณพ่อโชคดี คุณพ่อมาจากไหนนะคะ
จากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพ
อ๋อจากกรุงเทพมาแจกไข่สด
จากเวียนใหญ่ฮะ ครับผม
ค่ะโชค เดี๋ยวเอาไข่โชคด้วยกันนะคะ
เอาโชคด้วยกันไป
เดี๋ยวกำลังใส่แผง
ครับผม
ใช่ค่ะ
จ้ะ ขอผ่านออนไลน์
ได้ได้โชคก็เลยมา
ขอผ่านออนไลน์ดูไลฟ์อยู่นะก็ไลฟ์สดนะ
ขอผ่านออนไลน์
แสดงว่าได้เยอะแล้ว
หมื่นเดียวเอง
ได้หมื่นเดียวเองรู้
หมื่นเดียวก็พอเดี๋ยวก็ดีใจแล้ว
อันไหนใส่แล้วคะใส่แล้วมาให้พ่อแจกเลย
ให้ถูกให้โชคให้ลาภ
พ่อรอแจกนะคะแจกค่ะ
เอาแจกเลยครับเอาเลยครับครับผมโชคดีครับโชคดี
เต็มหรือยังคะ
ขอให้มีโชคทุกคน รับไข่ให้มีโชคทุกคนเลย
อ่าโชคด้วยกัน
รับเลยครับรับเลยครับรับเลยรับเลยครับครับสวัสดีครับผม
รับโชคด้วยกันค่ะ รับโชคด้วยกันค่ะ
รับไข่ให้มีโชคด้วยกันเลย
อันไหนเต็มแล้ว อันไหนเต็มแล้วมาให้หน่อย
กันกระแทก
ไข่โชคลาภครับโชคลาภ
โชคกับพ่อแจก
เอาครับผม โชคลาภครับไข่ ไข่สดไข่สด
ไข่ก็ไข่
แจกฟรีเลยไข่ค่ะแม่
เอาแจกไปแล้วแจกเก็บไว้มั่งดิ
อ่ะ
แจกเลยเก็บไว้ดิคน
อันนี้ค่ะแม่จ๋าอ่ะไข่ฟรีค่ะ
คนแจก
เอาโชคด้วยกันค่ะ
คนแจกไม่เก็บไว้มั่งเหรอไม่เอาโชคเลยเหรอ
เก็บไว้มั่งเอา
อืม
เก็บไว้มั่งเฮ้ยมีโชคมีลาภด้วยกัน
เอาให้คนอื่นก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะแจกคนละถุงครับผม
แจกแจก
แจกแจกค่ะ
แจกแล้วค่ะ
เดี๋ยวซ้อนซ้อนแผงให้พ่อกลับไปเลย
โชคลาภครับโชคลาภครับ
เอาโชคด้วยกันค่ะ
ทำกินได้เป็น
โอ
อาทิตย์แห่งโชคแห่งลาภครับผม
แม่โชคดีมากเลย
ครับ
เอาโชคด้วยกัน
ครับผมถูกอีกครับ
หมดยังคะ หมดแล้ว
เอาเลยครับถูกอีกครับถูก
อ่า
อุ้ยหน้ามืด
อันนี้ช่อง
หน้ามืด
พี่เดียเลื่อยเปื่อยนะคะ
เอาไปเป็นไรแจก ไม่ได้โชคได้
หมดแล้ว
ติดตามทางช่องต่อต่อ
ลาภกัน เอาให้
อันนี้ก็
เอ็ดมันถือดิ
ได้นะคะ ได้นะได้นะ
แจกก็อยู่ไหนไม่รู้
แจกเลยครับแจกเลยคนคนเอาเนี่ยกันกันเองถือมาเอาโชคด้วยสิ
แจกเลยแจกเลย
เอาโชคด้วยสิ
เออที่แจกเอาโชคมั่ง
คนที่แจกก็
พี่เอาถุงนึงก็ได้นะ
เออ
พี่เอาเลยถุงนึง
เอาเลยไว้
อ่า
เอาไปเลยนั่นน่ะ
โชคลาภ
เอาโชคลาภด้วยกัน
เอาลูกโชคโชคด้วยกันค่
ผมของผมอ่ะเยอะเยอะ
ครับผมสวัสดี
ะ
ผมแจกหมดแล้วผมเต็มคันรถเลย
ครับ
ของหนูเต็มคัน
จริงๆ
จริง
รถเลย
ของผมเต็มคันรถเลยครับมีแต่
เออเหรอก็
เดี๋ยวไปแจกในหมู่บ้าน
คนเอามาฝากทุกวัน
มีแต่คนเอามาฝากทุกวันใช่ไหม
ต่อ
แจกแจกแจกเอาโชคลาภครับครับโชคดีครับขอให้มีโชคนะครับ
ขอให้มีโชคร่วมกันนะคะนี่พ่อเราจะได้เอากระถาดไปคืนร้านแล้ว
ครับผม คือ
ไปคืนร้าน
ไปงวดหน้ามาใหม่นะคะ
ไม่งั้นจะไปทะเลาะกับร้านขาย
ครับผมปังปังเลย
จะฟังๆเลย
งวดถ้างวดหน้าก็มาอีกนะ
งวดหน้ามาอีกนะคะ เฮ้หมดแล้ว ช่วยคุณพ่อสำเร็จแล้ว
ถามคุณพ่อก่อนงวดนี้ได้อะไร เผื่อว่าเอฟ
ผม
ซี เขาจะถูกด้วย
เก้าแปดห้า
ได้เก้าแปดเก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้าอ่าใกล้เคียงกับผมนะ
อืม
ของผมจับลูกไอ้ปิงปองได้
เออนี่ไม่ได้จับลูก
อ่าแปดหกห้า
อ่า
ก็เลขใกล้กัน
ใกล้กัน
เออไกลกันเลย
อ่า อันนี้แค่เก้ากับหก
เออ
เออ
แปดเก้าห้า
อ่า นี่นี่นี่
ไม่ใช่เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
นี่อะไรยังอยู่นี่
อืม ไหนคะ
อ่ามาดูมาดู
ไหนไหนดูเลข
เก้าแปดห้า
ดูเลขโชคพ่อสิ
นี่ไงเก้าแปดห้า
อืม มาดูค่ะทุกท่าน <laughs> มาดูค่ะตรงนู้นตรงนู้นสวยสวย
เลขสวย
ทุกคน
บอกบอกเพราะเป็นเอฟ
นี่ วันนี้
ซี เธอแล้วถึงถูกใช่ไหม
อ่ะถ่ายรูปกับแม่หน่อยยืนคู่กับแม่หน่อย
อ๋อ อ่ามามามา
ยืนคู่กับแม่ถ่ายรูปกับแม่หน่อย
มีกล้องถ่ายรูปไหมถ่ายไหมเอากล้องมาเอากล้องมาถ่ายรูปให้
อ่ะพ่อแม่ถ่ายรูปหน่อย
จะได้เอาไป
ถ่ายรูปหน่อย
โพสต์เฟซว่าถูกรางวัลว่าอย่างนั้น
ถูกรางวัลอ่า
อืมขอออนไลน์
อืม
<laughs> เชิญค่ะแม่ได้ค่ะได้ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้ว
เอาเลยค่ะ อ๋อจะไปดูด้วย
แนวนอนเลย สองรูป
เริ่มนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
ไป สบายแล้วทีนี้ มา ค่ะเชิญค่ะแม่เชิญค่ะ กินไม่หน่อย
แบตมันจะหมดหรือยัง เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน โอเคทุกคนพอดีผมไปไปแจกไข่นะเมื่อกี้นี่นะผมไม่ได้อยู่เฝ้านะ แต่แจกไข่เพิ่งเสร็จครับ ไปแจกไข่เพิ่งเสร็จ ครับผม
นี่ไงตาเน ตาเนไม่ไปเหรอ
ไปละ
ไปแล้วกลับแล้ว
ได้เลยสุดใจละ
อะไรก็สวยหมดเลยเรื่องนี้
เก้าขอสอง ไหน เอาอีกเลขไหมเอาลงไป ไปพอแล้วลูก พอแล้วลูก
จะเอาจะเอาหกตัวเลยไง เอาหกตัวเลย
พอแล้วครับ
พอแล้วอ่าให้พี่เขาจับด้วย ให้พี่เขาจับด้วย
พอแล้ว
เดี๋ยวหยุดไหม
ไปดูไปตัวล่าง
โอเค นะ ก็ วันนี้มีพระมาด้วยสองสามรูปนะครับตรงนั้นด้วยนะ
อุ้ยโทษค่ะ
หมดแล้วเหรอ
สองสี่หนึ่ง
แบตเหลืออยู่ประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ครับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอเก็บขยะวันนี้กี่โมงแล้วสิบห้าสามหนึ่งสิบห้าครึ่ง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ขอบคุณที่ เดินไปตามกาลเวลานะครับผมที่ช่วยดูแลนะครับที่ช่วยตอบคำถามที่ช่วยทักทาย ขอบคุณมากครับพี่นะ เพราะว่ามีพี่คนเดียวนี่แหละที่ตั้งไว้เป็นแอดมินอยู่นะตอนนี้ อีกคนนึงพี่เขาไม่อยู่เขาไม่ว่าง
วันนี้มาทำอะไรกันเนาะ ไปไหม จะได้
ไปดูฝั่งนี้
ฮะ
ไปดูฝั่งนี้
ไป
ไม่ได้ต่อไมค์
<laughs>
เดี๋ยวมันก็อาจจะเบา
มา
อันนี้ก็ดูได้
ฝั่งนี้ก็เป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> ดีค่ะ
เห็นอยู่ในโทรศัพท์บ่อยมาก
มาจากที่ไหน อ๋อมาจากที่ไหนครับ
เห็นอยู่ในโทรศัพท์
มาจากลมเก่าค่ะ
อ๋อหล่มเก่านะครับผม
พ่อพ่อดูประจำเลยข่าวคักข่าวแน่
จนได้มาเลย
<laughs>
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ได้โชคไข่กลับไปด้วย
ได้โชคค่ะ
ค่ะ
โอ
นี่คนละ
วันนี้ก็ได้
้
ถุงใหญ่ๆเลยเนี่ยอ่า
โชคด้วยค่ะ
ได้โชคแล้ว
ค่ะ
อ่า
ไปเพื่อท่านก็เอาให้เลยไม่
อืม
เออไม่ได้ถามยากเลย
ค่ะ
อืม
ได้โชคร่วมกันเลยค่ะ
อืม
เขา
อืม
ได้โชคเขาก็เลยมา
เขาขอผ่านคลิปผมไม่ผ่านไลฟ์สดเลย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ค่ะขอผ่านไลฟ์สด
ขอว่าถ้าถูกเลข จะมา แก้บนเก้าแผงเอ้ยเจ็ดแผง
เจ็ดแผง
มาจากกรุงเทพนะครับนั่น
จ้ะ
สองผัวเมียมาจากกรุงเทพ
ท่านบอกว่าอย่างนั้นแหละ
อืม ถูก
ดวงดี
ท่านก็ให้โชคต่อๆกันไป
หมื่นนึงว่าอย่างนั้น อ่าครับผมนะครับ
ยาย
ค่ะ
โยนอย่าโยนนะอย่าโยนลงลูก ไม่เอา
อ่า
<laughs> อุ้มไปเลย อุ้มไปเลย อุ้มไปเลย
หยอกเลย
กลัว กลัวกลัว
กลัวแล้วกลัวแล้วไปไหมกระโดดน้ำไหมกระโดดน้ำไหมครับกระโดดไหม ฮะ กลัวปลาใหญ่ ปลาเขาไว้กินกลัวทำไม <laughs> กอดแม่เลยเดี๋ยว
กอดแม่
อ่า
อ่ะ
อ่ะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบาย ไปแล้วหน่อย
กลัว
เดี๋ยววิ่งไปชนกล้องแล้วนั่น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 
โอ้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 
อย่างแฮแล้วคะ